ไม่มีบังเอิญ การที่เรามาเจอใครสักคนหนึ่งแล้วเราชอบ หรือเจอใครสักคนแล้วเราเกลียด ก็อยู่ในกฎแห่งกรรมทั้งสิ้น ไม่มีคำว่าบังเอิญไม่มีคำว่าฟลุก งั้นมาเจอกันแล้วก็ปฏิบัติต่อกันให้ดีที่สุด เพราะไม่นานก็จะต้องแยกจากกันไป อย่าให้นึกเสียใจทีหลัง